มัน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 เผือกมันเผือก
สวัสดีครับผมอาร์ตครับรับบทเป็นไม้ครับ
โบ๊ทครับผมรับบทเป็นทีมครับ
โอเคให้เล่าหน่อย character ของเราสั้นๆว่าแบบเป็นว่า character เราเป็นยังไงบ้าง
character ของไม้จะเป็นคนที่ขยันขยันทำงาน แล้วก็รู้สึกว่าจะมีความเป็นผู้นำครับผมเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองระดับหนึ่งของทีมอะ
ทีมก็จะแบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะ keep cool ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำแต่ว่าเป็นผู้นำแบบเจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ยแบบชอบชอบครอบงำคนอื่นอะไรเงี้ยครับ
เขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าเบ่งเหรอใช่ไหม
จะประมาณนั้นก็ได้นะ
เป็นคนที่เบ่ง
อ่ะไอ้อย่างในตัว teaser แต่ว่าของคู่เราคือเป็นเพื่อนใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนเราเพื่อนอ่ะอ่ะถามอะไรนะ
อ่ะอ่ะ
อ๋อ
วางมาสิ
อ๋อแต่ถามว่าใน teaser เราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยจริงขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วไหมคะ
อ๋อ
จริงๆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วครับแต่ว่าไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีเป็นแบบ
เป็นคลาส
คลัตช์อะไม่ไม่เคยเลยครับใช่ปกติ
เดินก็ได้นะคะ
ดีมาก very good
คือปกติจะขี่ขี่เป็นขี่เป็นเกียร์ออโต้แล้วคือวันนั้นเนี่ยวันที่ถ่ายก็คือแบบยังขี่ไม่แข็งเลยมาตอนตอนที่จะเริ่มขี่ก็คือลืมใส่เกียร์อะไรเงี้ย
คือตอน <laughs> คือเอาจริงๆแล้วว่าเหมือนได้รับบทว่าต้องขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วก็กลับไปซ้อมกลับไปซ้อมคือกลับไปซ้อมขับแค่ประมาณสักสองสามครั้งปะ
ใช่ สองไม่สองสามครั้งนะแต่ก็คือมันก็สัปดาห์หนึ่งได้อยู่แต่ว่ามันแค่
อ่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือด้วยความที่แบบเพิ่งเพิ่งขับรถมีคลัตช์อะมันก็แบบว่าต้องใส่เกียร์หรือบีบคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยตอนถ่ายคือแบบผมอะต้องเป็นคนใน character จะต้องเป็นคนที่เราอะมั่นใจมากเพราะเนี่ยโคตรเท่เลยเว้ยแบบขับรถมาแบบเท่มากเลยเว้ยแต่ตอนถ่ายคือผมนั่งอย่างเงี้ยแบบมึงเกียร์
แล้วก็ไม่ไหว
พยายามพยายามแบบว่าเกียร์มันไม่ได้ใส่นะรู้รู้ว่ามันยังไม่ได้ใส่เกียร์ก็สะกิดแบบว่าอยู่ในซีนอะมันมันพูดไม่ได้อะเกียร์เกียร์มึง <laughs> พูดอย่างเงี้ยเกียร์เกียร์เราก็
แล้วพอพอแบบพอออกตัวได้ก็คือแบบทุลักทุเลแบบ
ก็คือหมดความคิดครูที่เราบอก
ใช่
มันมันมันไม่ได้
ตอนนั้นก็คือเอ้ยแต่มันก็มีมันมี take ที่แบบว่าเราเออเขาแบบสามารถขับได้อยู่อะไรเงี้ยก็มีอยู่
ขับได้อ่ะ ก็หลุดหลุดออกมาอยู่ หลุดหลุดออกมาจนขับได้
เป็นยังไงบ้างอย่างของว่าของเราเป็นเรื่องแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนที่แบบรู้ว่าจะต้องมาได้เล่นกับอาร์ตซึ่งแบบว่าอ่ะมากความสามารถเขาเคยแบบ
โอ้ยไม่ไม่ขนาดนั้น
ผ่านผลงานมาเยอะมากรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันที่อยู่ๆได้เล่นกับเพื่อนตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าผมส่วนตัวก็คืออาร์ตกับผมมารู้จักกันประมาณสามสี่ห้าปีแล้วอะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบสนิทถึงขั้นแบบว่าไอ้นี่นะแต่คือเพิ่งเพิ่งมาแบบเริ่มแบบไอ้นี่กันช่วงเล่นซีรีส์อะครับ
อืม ไอ้นี่กันคืออะไร
ไอ้นี่ไอ้นี่กัน
เฮ้ยเฮ้ย
ประมาณนั้นแหละ
พูดให้มาดีๆคือเริ่มคุยกันมากขึ้นตอนเล่นซีรีส์นั่นแหละครับ
อืมอ่ะอย่างวันนี้เป็นวันที่ได้อ่านบทแบบเต็มๆครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ครับ เอาจริงๆเราได้เราได้อ่านบทมาบ้างแล้วนะฮะแต่วันนี้เป็นการอ่านบทแบบ read through แบบทั้งหมดตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบสองอะไรเงี้ยแล้วผมได้ผมอ่ะได้อ่านไปก่อนแล้วล่วงหน้านิดนึงก่อนที่จะได้มาอ่าน read through ก็รู้สึกว่าเอาอีกละมันมีแบบ เอาไว้เอาไว้รอดูแล้วกันมันมีฉากที่แบบเออมันมีฉากที่แบบเซอร์ไพรส์มันมีฉากที่แบบว่า
เออเอาไว้เอาไว้เราดูดีกว่า
ตลกมันมีหลายอย่างมากครับอยู่ในนั้น
มันมันใช่มันแบบมันมีหลายอย่างเลยมันไม่ได้มีแค่ดราม่ามันมีตลกมันมี
ใช่เอาจริงคู่เราเป็นคู่ comedy เนาะคู่ comedy แบบ comedy เลย
พวกเราเป็น comedy
ใช่ comedy จ๋าเลยโบ๊ะมาแบบโบ๊ะบ้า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 อย่างนี้เลยจริงๆจริง
โบบะ เราวะ เราวะ
ไอ้อย่างคู่ของเรวจิกับกะเพรา
ๆฮะ
ครับ
บอกว่าเรา take ไปสิบสี่ take วันที่ถ่ายมันเกิดจากอะไรคะซีน take ซีนนั้นเป็นซีนอะไร
ซีนนั้นน่ะเป็นซีนที่ผมอ่ะขับมอเตอร์ไซค์มาเพื่อที่จะ
อ๋อซีนมอเตอร์ไซค์
ใช่ซีนมอเตอร์ไซค์เลยมารับไม้แล้วคือแบบ บทมันสั้นมากนะบทแค่ประมาณไม่เกินสามบรรทัดฮะแต่ว่าด้วยความที่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมอะเนาะพอ พอผู้กำกับอะบอกว่า action มันเหมือน feel แบบเราขึ้นไป present หน้าห้องครั้งแรกในชีวิตนะครับบทสามบรรทัดนั้นหายไปหมดเลยแล้วก็รอบๆตัวเราก็มีแต่ทีมงานอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยพูดอะไรวะแล้วทำทำยังไงวะอะไรเงี้ยมันมันตื่นเต้นนะครับทุกอย่างหลักๆคือแบบมันตื่นเต้นจนแบบคุมคุมสติตัวเองไม่ได้ใช่
หายไปหมดเลยทุกอย่างที่ที่ซ้อมมา แล้วอาร์ตเป็นไง
มี มีอยู่มีอยู่ take หนึ่งมีอยู่ take หนึ่งเนาะที่พี่อาร์มเดินมาบอกว่า พวกมึงเล่นอะไรกันอะ <laughs> พูดอะไรสองคนแล้วพวกสองคนก็แบบอ่า ไม่รู้
คือไอ้นี่ไม่ผิดนะไอ้นี่พูดบทผิด
แล้วอย่างอาร์ตช่วยช่วยเขายังไงบ้างแบบเขาเป็นเรื่องแรกเลย
ครับ อืมก็ช่วยเอาจริงก็บอกครับบอกเทคนิคนิดหน่อยครับผมกับการการที่เล่นอะไรอย่างเงี้ย บอกว่า เอาจริงๆแล้วมัน เนื้อหามันมีแบบว่าประเด็นของมันอยู่แล้วเราก็แค่จำประเด็นประเด็นนั้นนะให้มันแบบว่าให้มันไม่แปลกไปจาก
จากเดิม
ไปจากเดิมแล้วก็ฟังฟังคู่คู่เล่นนะฮะมันจะได้ มันจะได้แบบตอบตอบรับกันได้มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็คอยช่วยส่งอารมณ์มากกว่าฮะตอนแรกๆเลยโบ๊ทแบบยังตื่นเต้นอยู่เข้าใจอะถ้าเกิดผมรู้สึกว่าผมทำให้เขาตื่นเต้นไปอีกอะ มันก็จะไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าพยายามแบบว่าเออเราอินกับตัวละครนั้นแบบเออเราเป็นคนนี้จริงๆนะให้ให้เขารู้สึกมากกว่า
กันใหญ่ อ่าอยากจะผ่านเทปได้แบบผ่านสิบสี่ take แบบว่าที่เป็นแบบ maximum นะที่ทุกคนบอกเราบันทึกเอาไว้หลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างการแสดงเรา
น้ำ น้ำตาจะไหลเลยตอนนั้นวันที่ถ่ายคือแบบโอ้แค่ตัด
ถ่ายตั้งแต่กี่โมงนะแปดโมงเช้า
ถ่ายตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงแบบเกือบสิบเอ็ดโมงอ่ะ
เลิก สิบเอ็ดโมงอะตั้งแต่แบบซีนเดียวนะซีนเดียว
คือซีนแล้วคิดว่าซีน ซีนเดียวคิดว่าซีนนั้นน่าจะใช้ในซีรีส์แค่ประมาณสี่สิบวิ
ถ่ายสี่ชั่วโมง
ถ่ายแบบโอ้
คุ้มคุ้มอยู่ถือว่าคุ้ม
อย่างของอาร์ตก็มีคนบอกว่าเราชอบแอบไปหลับคือถ่ายเสร็จแล้วคือเราต้องหลับตลอดอันนี้คือเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากอะไรเหรอจริงๆเราไม่ได้หลับตลอดเรา ก็ตื่นมาก็กินกินแล้วก็พักผ่อนแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
เพื่อรอเพื่อรอที่จะเข้าซีนของเราอะไร
ใช่ก็รอเข้าซีน
อ่าก็ต้องต้องพักผ่อน
ผมไอ้กลัวตามันล้าไงก็เลยแบบเออพักผ่อนตัวเองดีกว่าอย่างงี้
อ่าพักผ่อนให้เพียงพอ
จะไปอยู่หน้ากล้องตาง่วงก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะและอย่างของคู่เราคู่อื่นอ่ะเขามีดราม่าเมื่อกี้เหมือนเราก็จะแบบของเราก็คือดราม่าแน่ๆอย่างนี้ถูกไหมคู่เรา
ครับ ใครบอก comedy
เออ อย่างคู่เราเนี่ยถ้าอย่างสมมติว่ามันเป็นสีดำดราม่าอย่างเงี้ยเราแบบต้องมีแบบไปเตรียมตัวแบบยังไงแบบเพิ่มขึ้นอีก
ด้วยความที่เป็นตัวตัวเราเตรียมตัวยังไงล่ะครับ รู้สึกว่า ต้องเข้าใจ character มากกว่าครับผมเข้าใจว่าเขาคิดยังไง เข้าใจว่าทำไมเขาถึง ขาดคนนี้ไม่ได้ เข้าใจว่าทำไมเหตุผลแค่เนี้ยเขาถึงจะต้องร้องไห้ เข้าใจว่า ทำไมถึงจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราอะไรอย่างนี้มากกว่า เราเอาความรู้สึกเขามาใส่อะมันก็ทำให้เรา คิดตามนะ บางทีแบบเราคิดตามเขาแล้วเราก็รู้สึกตามเขามันก็มันก็พาไปได้ครับของอาร์ตรู้สึกว่าแค่เราเข้าใจ character มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ซีนดราม่า
ซีนดราม่า
จะเป็นปัญหากับเราไหมเราต้องแบบเตรียมตัวยังไง
ไม่มีปัญหา
จะเป็นปัญหาอะไรของผม
โบ๊ทเป็นคนที่ร้องไห้ไม่โบ๊ทร้องไห้ไม่ได้
อ๋อ
ใช่แล้วเหมือนแล้วเหมือนจะตอนนี้คือยังอ่านบทไม่จบแล้วเหมือนมันจะมีซีนที่ต้องร้องไห้
อ๋อ
ร้องไห้
นี่ยังไม่รู้เลยครับว่า <laughs> เดี๋ยวไม่คงคงสอนผมได้แหละ
มันคงดี
คงสอนแล้ว
อ่ะแล้วอย่างคู่อื่นเมื่อกี้เขาก็
ครับ
spoil ไปแล้วคู่เขาอ่ะก็คือมีซีนหวานๆแบบว่าผ่านการแบบ
เฮ้ยของผมยิ่งกว่าหวานอีกโถ แค่จูบไปเฉย
ความหวาน
ๆขิงว่าขิงว่า
คู่เรามันจะแบบระดับไหนเรามีได้ถ่ายแบบซีนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปแล้วหรือยัง
ฮัด มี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 ครับมีครับมีมีของผมเป็นการหวานที่ไม่ได้หวานอะแต่มันก็คือมันคือความรักที่มันไม่ได้หวานอะมันคือความรักที่แบบ
มีไปแล้วใช่ไหม
เขาเรียกยังไงอะมัน
กล่อมเหรอกลมกล่อมเหรอ
มี hardcore ความรักแบบ hardcore มากกว่าอะไรประมาณนี้ไม่ไม่แบบมาเอ้ยเธออย่างงู้นอย่างงี้ไม่อะไร
อืม ไม่ไม่
อ่า
อย่างเงี้ยฮะ
อ่ะแล้วอย่างซีนกุ๊กกิ๊กมีปัญหาไหมเราถ่าย
นี่
มีปัญหาไหม
มี
เขินไหมเราต้องเขินอยู่แล้วไหม
วันนั้น วันนั้นเป็นซีน ซีนแรกเลยที่เราจะจะต้องมี first kiss กันเป็น
ใช่
อ๋อ
first kiss ครั้งแรกคือเป็นคิวแรกเลย
คือ คือที่ที่ไปถ่ายกันมาก็คือทุกคนได้จูบกันหมดแล้ว
อ่าได้ได้หมดนะฮะ
ใช่
โอเค
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เป็น first kiss ครั้งแรกก็คือผมผมก็ เล่นไปตาม character เล่นไปตามอารมณ์ตอนนั้นก็คือแบบ เราต้องเป็นคนที่แบบใสๆแบบว่าจะทำอะไรอ่ะลุ้นนะว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยใสๆใสมากแบบอะไรนะทำอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วผมมันมันหลาย take มากตอนนั้นเนาะกี่ take นะ หกหก take อะที่ผมจะต้องวนอยู่งั้นนะวนจูบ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 สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทพูดกับผมว่า
มึงกูจะเป็นลม <laughs> คือคือแบบมันด้วยความเลยแบบเป็นแบบจูบจูบกันครั้งแรกครับแล้วใจมันก็เต้นแล้วแดดตอนตรงนั้นคือมันไม่ใช่ที่ร่มอ่ะแดดมันก็ส่องอย่างเงี้ย
กูจะเป็นลม โอ้แดดแดดคือแรงมากมากๆแบบ
ใช่ ไอ้นี่
สิบเอ็ดโมงอะฮะ
ไอ้นี่ต้องมายืนพัดให้
จากผมที่แบบว่าอะไรเหรอเอาโอเคมึง เอาเสลดมานั่งพักเดี๋ยวร้อนไหม
ประสบการณ์การออกกองของเราครั้งนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับการได้แบบออกไปถ่ายแบบออกกองแบบจริงจัง
มันมันเปิดโลกของผมมากมันเปิดโลกของผมมากเลยคือปกติที่แบบเคยแค่ถ่ายแบบเดินแบบอะไรเงี้ยมันมันแบบมันไม่มันไม่มีอะไรที่เหมือนเลยมันไม่มีอะไรที่รู้สึกว่ามันแบบมันง่ายเลยครับมันมันยากนะ ที่เห็นว่าว่าออกมาเป็นแบบ ช็อตซีนซีนหนึ่งได้นี่คือแบบมันมันมันมีหลายขั้นตอนหลาย process มากเลยครับ
อ่าแล้วอย่างตัว teaser ออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างกระแสจากแฟนๆ
ครับ ผมว่า teaser อันเนี้ยมันเป็นน้ำจิ้มมากกว่า
อืม
เราอ่ะจะมี
ยังไม่
teaser อีกหนึ่งตัวที่มันน่าจะแบบว่าเห็นครบรสเห็นทุกอาอารมณ์ของซีรีส์เรื่องนี้เห็นทุกคู่มากกว่านี้
ใช่ อันนี้มันยังแบบไม่ใช่ตัวเต็มนะฮะ
ใช่ มันแค่แบบว่าเป็น teaser ให้แบบว่ามีนะอะไรอย่างเงี้ย
เออมีนะมีเรื่องนี้นะ
เออ
มีนะเออ
<laughs>
อะไรอย่างคู่เราคือกระแสดีมากๆจนถึงขนาดแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์
โอ้ครับผม
โบ๊ทอาร์ต First Love ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเราได้เข้าไปอ่านไปดู
เข้าไปอ่านครับเข้าไปอ่านเข้าไปอ่านเข้าไปอ่านทุกแฮชแท็กเลยครับที่เขาสร้างขึ้นมาก็เอาจริงๆอ่ะต้องขอบคุณแฟนคลับมากกว่าที่สนใจหรือว่าสนับสนุนคู่เราเนาะเขาคอยเชียร์คอยอะไรเงี้ยแบบพวกเราตลอดเวลาเลยเราก็รู้สึกว่าขอบคุณครับผมขอบคุณที่
เข้าเข้า
ส่งกำลังใจมาให้พวกเราในการที่พวกเรามาทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยคอยเป็นห่วงคอย take care ก็ขอบคุณมากๆครับผม
ไม่ไม่เคยคิดว่าแบบจะมีคนแบบ support เราขนาดนี้แบบตกตกใจเหมือนกันแล้วก็ดีใจมากด้วย
ใช่
อ่ะแล้วอย่างเรื่องเนี้ยมันเป็นนิยายมาก่อนเขาก็จะมีแฟนนิยายที่เขาแบบเออแบบรอติดตามอะไรเงี้ยอย่างเราอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมีความแบบกดดันบ้างไหมว่าแบบเอ้ยจะเล่นออกมาแบบได้ตรงอย่างที่เขาคิดไว้ไหม
ฮะ อ่า กดดันไหมเหรอเอาจริงๆแล้วผมว่าในตัวนิยายอ่ะมันดีอยู่แล้วมันดีมากๆอยู่แล้วแล้ว ด้วยความที่นิยายออกมาเป็นคน แน่นอนละว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันแตกต่างนิดนึงเนาะด้วยความที่เรา ก็ เรา ไม่บอกดีกว่ามันจะดีขนาดไหนแต่เราอ่ะจะทำให้มัน ตรง character หรือว่าดีที่สุดแล้วกันในทำให้มันเต็มที่ที่สุดแล้วกันครับผม
มาแล้วเราอยากให้แบบเมาส์คู่อื่นบ้าง
เมาเหรอเมาอะไรอ่ะ
มีมีเรื่องอะไรให้เมาไหมอย่างบางทีเขาเมาเรื่องสิบสี่ take เราอะคือนานมากเลยนะ
คือคือมันเป็นจุดเด่นในในกองสุดๆแล้วไงตอนนี้
ดูดีกับกะเพรา เราเมาเราว่า
ไม่มีอ่ะอันนี้หนักสุดแล้วที่เขาคนเมา
มันไม่มี อันนี้คือหนักสุดในกองแล้วครับใช่
เราคือแบบหนัก
เอาอะไรดีอ่ะที่เขาเมาเมากันในในกล่อง
เฮ้ยทำไมคนอื่นเขาเมา
เป็นกะเพราดีกว่า
อ่ะกะเพรา
กะเพราล่าสุดก็โดนแบบโดนพี่อาร์มด่า
เรื่อง
กะเพราชอบ improvise
อ๋อใช่
ชอบเล่นโสดเล่นโสด
ใช่ชอบ improvise ในการแบบว่า
เหมือนจะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนบทเขาอะไรเงี้ย
เออชอบเปลี่ยนบทแล้วพี่อาร์มก็บอกว่ามึงเอาให้มันตรงบทสิ
<laughs>
บ่อยมากบางทีแบบกะเพรา improvise จนแบบ ฮะ
มันจะมีปัญหาเรื่องเรื่องแบบเอามา continue อะไรเงี้ยแล้วแล้วคนก็แบบกะเพราเล่นอะไรมาวะแล้วกูต้องต่อยังไงวะอะไรเงี้ย
กูต้องเล่นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย เออมันจะมีงงๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้ทั้งคู่ฝาก
ครับ
part ของคู่เราหน่อยว่าแบบคู่เราแบบมีดีกว่าคู่อื่นตรงไหน
อืมก็ เราสองคนเนาะก็ฝากไม้กับทิมด้วยนะครับผมไม้ทิมนะครับไม่ใช่ทิมทิมไม้นะฮะ
อ่า
อ๋อเหรอ
ฝากคู่ไม้ทิมทิมไม้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่ามัน คู่นี้มันเป็น คู่ที่ครบรสแหละมันมีทั้งมีความสุขมีทั้งเศร้ามีทั้งตลกมีทั้งอะไรปนอยู่มันเป็นความรักความรักที่ ทุกคนน่าจะเคยเจอมันเป็นความรักที่ ห่วงใยมันเป็นความรักที่ยังไงเนี่ย
มันก็ห่วงใยกันนะ
เออมันเป็นความห่วงใยกันมากกว่าอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเปิดใจรับไม้กับทีมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเราก็พวกเราสองคนก็จะทำหน้าที่ของไม้และทีมให้เต็มที่ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
แล้ว
แค่นี้นะ
ให้ฝากซีรีส์แล้วก็ช่องทางการติดต่อของเราสองคน
ครับผมก็สำหรับผมก็ฝากซีรีส์พวกไม่ไม่ใช่ผมแหละสำหรับพวกเราทั้งหมดเลยก็ฝากซีรีส์
เรา
Secret Admirer ด้วยนะครับผมแอบมองแอบจองรัก ก็อยากจะให้ทุกคน ไม่ใช่ติดตามแค่พวกเราแหละติดตามทั้งหมดเลยทั้งเรื่องเลยเพราะทุกเพราะว่าถ้าเกิดขาดเพื่อนๆไปมันก็จะขาดสีสันอะไรไปบางอย่าง
ติดตามเพื่อนๆใช่ครับ
ขาดไปเยอะเลยแหละไม่ใช่บางอย่าง
เพราะมันมันมันมาเติมมันมันแบบมันทำให้ทุกอย่างทุกอย่างมันดูครบองค์ประกอบมากขึ้นเลย
ใช่ผมครับผมแล้วก็สุดท้ายก็ฝากติดตามพวกเราด้วยของผมก็คือเป็น ไอ จี ได้ไหมเป็น ไอ จี A R T P A K P O O M underscore J ครับผม Twitter ก็ at A R T ศูนย์เจ็ดสามเก้าครับ
ก็ของผมนะครับ ไอ จี ก็ y o n g underscore y u t t ครับ Twitter ก็เหมือนกันครับผม
ครับก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวถ่าย
อัปเดตประเด็นเด็ดเผ็ดร้อนกับช่องมันเผือก อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะ